เช็คอินเรื่องใกล้ตัวสัปดาห์นี้พาทุกท่านมาทำความรู้จักกับการฝึกมวยไทย ฝึกมวยไทยเป็นประจำจะมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงบ้างมาฟังกันค่ะ มวยไทยเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างมากไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่รวมไปถึงอีกหลายประเทศและหลายกลุ่ม เช่น เด็ก ผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นกิจกรรมออกกำลังกายที่สนุกและได้เผาผลาญพลังงาน มวยไทยสามารถช่วยพัฒนาความแข็งแกร่งของร่างกายได้โดยรวมเป็นอย่างดี การฝึกมวยไทยช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายโดยเฉพาะกล้ามเนื้อ และยังให้กล้ามเนื้อกระชับ นอกจากนี้ยังเป็นกีฬาที่เน้นให้ร่างกายช่วงบน ช่วงกลาง รวมไปถึงช่วงล่าง ช่วยให้ร่างกายแทบทุกส่วนแข็งแรง ช่วยระบบการไหลเวียนของโลหิต และการชกมวยยังช่วยเพิ่มฝึกทักษะที่เกี่ยวข้องเช่น การทรงตัว การทำงานประสานของอวัยวะ ปฏิกิริยาตอบโต้ และความคล่องตัวได้เป็นอย่างดีอีกด้วย มวยไทยช่วยให้เรื่องของการเผาผลาญพลังงานต่อร่างกายเป็นอย่างดี เมื่อเทียบกับการปั่นจักรยานหรือการวิ่ง จะเผาผลาญพลังงานได้มากกว่า แต่ใช้เวลาน้อยกว่า สามารถเบิร์นพลังงานได้ถึง สิบสาม แคลอรี่ใน หนึ่ง นาทีเลยทีเดียว มวยไทยช่วยเรื่องของการคลายเครียด เมื่อรู้สึกเครียดหรือหงุดหงิด อยากระบายออกมา ไม่รู้จะระบายที่ไหน เรามาฝึกมวยไทย เพราะจะทำให้ได้ระบายความเครียด เรื่องกดดัน ออกมาได้อย่างเต็มที่อะดรีนาลีนและฮอร์โมนต่างๆที่อยู่ในร่างกายจะหลั่งออกมาระหว่างการใช้แรงจึงจะส่งผลในทางที่ดีต่อร่างกาย การต่อยมวยจึงเป็นการระบายความเครียดที่ได้ผลและดีต่อสุขภาพ มวยไทยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของหัวใจและหลอดเลือด เป็นกีฬาที่ช่วยให้ปอดใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น กระตุ้นการทำงานของระบบหัวใจ หลอดเลือดได้อย่างดีหัวใจและปอดของคุณจะทำงานได้ดีขึ้น ส่งผลให้ระบบการไหลเวียนของเลือด ทั่วถึงร่างกายได้เป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพ การฝึกมวยไทยยังเป็นการฝึกให้ร่างกายของเรามีปฏิกิริยาตอบโต้ได้อย่างรวดเร็ว สามารถช่วยให้มีสมาธิ ลดความเครียด และความวิตกกังวลได้เป็นอย่างดีแต่ถึงอย่างไรการที่เราจะออกกำลังกายหนักๆแค่ไหน เราก็ควรที่จะพักผ่อน ทานอาหารให้เต็มที่และมีประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ดี เลี้ยงร่างกาย แค่นี้ก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงในทุกๆวัน